เลิกเล่นว่าวแล้วเว้ยเล่นเรือดีกว่า
เอ้ ย
มาเล่นเรือกันดีกว่า
เอาว่าวมาลากเรือดีกว่า ยืนตรงกลางเลยพี่ยืนตรงตรงกลางเลย
ยืนเหรอ
ครับ ยืนตรงกลางเลย อ่ายืนเลย เป็นไงบ้างครับ
ลอยลอยลอย เลิกเล่นว่าวขายว่าวทิ้งมาเล่นเรือดีกว่า
อืม
เอาลองดูลองดูคนละคลิป
เอาเลยเอาเลย